ดีครับผมพอกันอีกหนึ่งคลิปตอนเช้าครับผม อากาศดีครับเช้านี้ครับพี่น้องครับ หนาวบ่เนาะครับทางอุบลครับผม เก็บสีทาง เขื่องในครับผมบาวี สบายดีไปทางสปป.ลาวน้ำครับพี่น้องสุโขสุขคนครับ หนองคายบ่หนาวครับผมช่วงนี้ พาพี่น้องออกฟังเสียงนกกันครับ ป่านี่ครับมาตั้งแต่ช่วงหน้าฝนพุ่นครับพี่น้อง วานมีนกเสียงใหญ่ตัวหนึ่งแหละครับอยู่นี่ จากมันจะออกทางนี้ออกทางไหนครับผม คูอ่างครับผม อ๋อ หวานเจี๊ยบครับพี่น้องออกมาลงนี่ครับผมป่าอ้อยปลูกไม่ไหมครับพี่น้องกำลังเกิดครับ ลงแล้วแล้วครับผมตอนไม้ยังคู่อยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง ในป่านี่ครับ เดี๋ยวเข้าวงลบนี่ครับพี่น้องใกล้ๆนี่ครับ มันสีแดดร้อนครับผมไป หวานเจี๊ยบสิมันบ่ครับเจ้านี่ เสียงหน่อยครับพี่น้องทรง มีคารมครับพี่น้องครับตอนนี้ จะออกมาก็น่าพี่น้อง เสียงขันอยู่ในเติบครับ ออกทางนี้บ่พี่น้องเนี่ย ตัวหนึ่งฟัง เสียงกลางไปไงตัวนี้ก็คารมดีครับพี่น้อง อืม ลงแล้วครับพี่น้อง ถือบ่วงแล้วครับ อยู่ดีวะเนาะพี่น้อง โอ้ตัวใดเนาะเนาะ ได้ตัวเดียวครับพี่น้องเงียบเสียงไปเลยครับบัดนี้ นกหลายๆในดอนนี่ก็ได้ จักได้ตัวใดพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เสียงน้อยกับเสียงกลางนี่แหละครับพี่น้อง เสียงน้อยตอนมาใส่มันก็ขันอยู่นี่ครับผมเนี่ย เสียงกลางก็อยู่นี่ ว่าแน่ใจว่าได้ตัวใดพี่น้อง แต่ว่านกมันลงจากต้นนี้แหละครับพี่น้อง น่าจะบินออกมาจับต้นนี้แล้ววันนี้มัน ลงเกียบอยู่นี่ครับ บินลงพุ่นที่แหลกยางมา แต่ว่าสองตัวที่มันมาเถียงอยู่นี่ ก็โอเคพอซ้ำได้พอเลี้ยงได้ครับพี่น้อง มีคารมทั้งสองตัวเลยครับผม แต่ว่าตอนมันออกมาจับต้นไม้แล้วมันบ่เห็ดไหม ลงเลย น่าจะได้ซ้ำไว้ก่อนครับพี่น้องนกตัวนี้ก็ได้ลายงามงามพี่น้องเอ้ย นกตัวนี้ลายดีครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าเงียบแล้วครับผมตัดหญ้าอยู่ในป่า แต่ว่านกก็เงียบไปเลย พอเห็นมีตัวใดสิออกมาเถียงอีก เดี๋ยวย้ายป่าครับพี่น้องย้ายย้ายไม้ครับผม แต้มหนึ่งแล้วครับ หวานเจี๊ยบเศร้านี่ มาแล้วครับผม